นี่หยังแม่พญานาคบ่ค่อยเป็นขันน้ำมนต์เด้ขัน
ครับครับสวัสดีครับ ฟัง
ขันน้ำมนต์บ่
น้ำมนต์
เจเรามาเว้าสู่ฟัง
พญานาคสามเศียร
พญานาคสามเศียร
พญานาคสามหัว
อืม
เป็นขันทองเหลือง สั่งซื้อมาแต่ภาคใต้พุ่นเขาเจ้าส่งมาไปทาง
เจ้
ฝันแห้งๆในเจผมบ่ได้ยินผมผมมารุ่นนะ
อืม
เอ้า
จะได้ตัวใดก่อน
พอได้แปดห้าห้าแปด
แปดห้าห้าแปด
อืมข่อยฝันขึ้นนี่
อ๋อมันคือมันคือมันคือเลขคือได้เลขในหอยาผมเดียวอะผมก็มักห้าแปดที่กันเด้ไอ้เบิ่งในลอตเตอรี่น่ะเจ้
ข้าข่อยฝันแม่น เอ้า มักมักหาแปด
อืม
ผมมักห้าแปดไหม
ข่อยก็มักหาแปดแปดห้านี่ล่ะ
เพราะว่าผมเห็นอยู่ในฟันจระเข้บ่สามกับแปดว่ะห้าแปดคักคักสามแปดคักคัก
อืม เออ ห้าแปดแต่ว่า
แต่ว่าผมก็มักอยู่
อันนี้ฝันเนี่ยแต่ว่าเลขมักอีหลีหันมักสองเก้าหกเด้อ
บ่ ก็สิมักเห็นเห็นมัน
อืม
มักนะมักสองเก้าหก
อยู่หั่นก็เลยมักนะ
แต่ว่าในใจมักมักสองเก้าหก
สองเก้าหก
แมนแต่บัดฝันฝันในตัวนี้
แต่บัดฝันผันมาฝันได้
ฝันได้ตัวนี้
อ๋อ
บนล่างก็ได้จ้ะ
ฝันในเมื่อคืนเนี่ย
ได้ห้าแปด
ค่ะ
แต่ว่าเลขอัน
ได้ห้า ได้ห้าแปดแปดห้าเนาะ
จ้าแต่ว่าเลขมักนะมัก สองสองหกเก้า
สองหกเก้า
สองหกเก้า
สอง หกเก้าสองยังสิล่ะ
เลขมักใน
สามตัวนี้
อืม
เลขในใจเนาะ
แมน เลขกำลังวันมีสองความที่หวยออกวันจันทร์
ครับ
ค่ะ
ตามกำลังวันนะ
ค่ะ
วันจันทร์จะมีสอง
วันจันทร์จะมีสอง
งวดที่แล้วหวยออกวันอังคารเลขกำลังวันมีสามมันบอเขาบอกแก้ว
อ๋อ
ค่ะ
มันสามกับมามันบอที่เขาเห็นอยู่ต้นไม้เขาว่าเนี่ยตรงเลขกำลังวันพอดีเลขสามดอก
แมน แมน
ครับ
มักแห้งเลขมีสามงวด
อืมเจ๊แขกเราคือแม่น
ที่ว่านะ
วันนี้คิดว่ามี
โพดที่พี่น้อง
แล้วงวดนี้ข่อยว่าเลขสองกำลังวันมีสอง
สอง มีห้ามีแปด
อืม
เออมักสอง
แต่ว่าว่าวันพุธ
สองแปดห้าสองห้าแปดจังสี่ก็งาม
ค่ะว่าวันพุธที่สิเว้ากันนี่ที่สิขอนี่
ท่านไปขอเด้นี่
สิขอบ่
เพราะว่าสิขออยู่นี่แต่ว่า ก็สิไปดอนปู่ตามื้ออื่น
บ่
อืมแมนแมนมันไปนี่
ข่อยสิให้แฟนเขามานี่ข่อยสิไปดอนปู่ตา
ไปพ้อกันอยู่ดอนปู
อืม
อืมเพราะว่าสิไปลงดอนปู่ตามื้ออื่น
ตาคือเก่าจ้ะ
เออเออเออ
อ๋อมื้อจะไปดอนโพตา
มื้อคืนก็สิกลับมาหาปู่ชีปะขาวอยู่นี่อีกว่าอยู่พุ่นก็ชีปะขาวคือกันเนาะก็นับถือเพิ่นคือกัน
ค่ะ แมนแมน
ครับอืม
พุ่นเฮาก็
ค่ะ
เขา
ไปมาก่อนแล้วเฮาจังมานี่เด้
เพิ่นก็มาจากพุ่นล่ะที่คันแม่นก็ได้
เออนับถือเบิดซุหม้องหั่นล่ะ
เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเบิดซุหม้องซุบ่อนเนาะแม่นบ่
ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็ได้เนาะอืมเฮาก็นับถือเพิ่นเบิดนั่นล่ะบ่ได้ลบหลู่
เจ้อยู่บ้านไหนครับ
อิหยังเพิ่นดอกปู่ก็ได้ ข้อยมาแตะกุดจับพุ่นแล้วข้อยออกบ้านแต่
อ๋อมาแต่กุดจับอ๋อ
ตีห้าพุ่นมื้อใดก็ได้ ออกบ้านแต่ตีห้าพุ่นเด้
เอาได้โชคได้หมานอยู่ดอกได้โชคได้ลาภนำเพิ่นอยู่ดอกติเนาะอืม
จ้าค่ะถือคำเพิ่นเนาะ
ได้ตัวใดเนาะค่ะมาทีหลังหมู่ก็อยากเห็นโชคลาภนำอยู่เนาะ
ค่าเป็นจังบุญ อ้าวผู้ขามักแปดห้าห้าแป ด
มักแปดห้าห้า
เลข
แปดห้า
แปดแล้วเพิ่น
มาก
ห้าแปดแปดโอ้
ได้มา
จ้า
ยแปดห้าห้าแปดท่านผู้ชมขอโทษหลายๆเด้อเว้าผิดลิ้นพันกัน
สองใบสามใบ
เลขมักเลขมากเอิ้นเลขฝันอันนี้เลขฝันห้า
แปดห้าห้าแปด
แปดห้าห้า
แปด
อ่าแปดแปด
แต่ว่าเลขมาก
แปดเลขฝันเจ้
ห้าเลขฝันเมื่อ
กัน
เราให้ส่อง
เช้าข่อย
สอง
เจตังฟังจัก
เลข
เก้า
หน่อย
เว้าความฝันได้
หก
นะคะ
บ่ครับเจ้เว้าความฝันได้บ่
จื้อบ่ได้ความฝันบ่ได้ฝันหยังหูแต่ว่าตื่นมาว่าได้ห้าแปดนี่แล้วก็ตื่นนาฬิกาปลุก
บ่ ได้ถึงก็ได้ตัวเลขกันบ่
กำลังได้เลขว่าได้ห้าแปดแล้วรู้สึกได้ว่าได้ห้าแปด
ครับ
ค่ะ
แล้วนาฬิกาก็เลยปลุก
อื
ก็เลยหูเมีย
ก็ตั้งนาฬิกาปลุก
ม
เนาะจ้ะ
หันตีสี่ครึ่ง
แต่ว่าจำความฝันบ่ได้
จำบ่ได้ว่าฝันหยังแต่สัมผัสได้ว่าห้าแปดได้เลขห้าแปดตื่นมาก็บอกให้ผัวฟังอยู่เด้
แต่ว่ากับ อืมค่ะ ค่ะ
จะลองให้ฝันในเลขห้าแปดมันขึ้น เจ้ามาเขาก็บอกให้เจ้าฟังให้แต่เช้าๆ
แม่นแม่นจ้ะ
ว่าเจ๊ก็ฝันในเลขห้าแปด
ครับ ได้ห้าแปดคักๆเนาะ
ห้าแปด
อืม
แต่เลขมากตัวใดก็จ้า
มักนำอยู่ดอกห้าแปด
เลขมักกันสองเก้าหกสองหกเก้า
สอง สองเก้าหกสองหกเก้าเลขมาก
ค่ะสองเก้าหกจ้ะ
แปดห้าห้าแปดนี่จะเป็นเลขความฝันของเจ
จ้าฝัน
เข้า
แขกนะ
ขึ้น
กับเลข
คะเพิ่นกับ
คักเลยเนี่ย
กำลังวันนำติ
เลขกำลังวันนำได้เลขสอง
ค่ะ
เลขฝันค่ะท่านผู้ชม
สองวันอังคารเนาะเรียกออก
สองเก้าห้าสองเก้าหกจะเล่นได้
เรียกวันจันทร์บ่เออเรียกวันจันทร์เนาะจันทร์วันสองแม่น
ค่ะ สองเก้าห้าสองเก้าหก เล่นได้
สองเก้าห้าสองเก้าหก
ชอบนะ
ค่ะเล่นได้
มักที่เป็นเลขมักตัวนี้พิเศษ
ค่ะงวดมา
ครับ
งวดที่ผ่านมาเนาะเราเห็นอยู่ต้นไม้สามเก้านะ
งวดที่แล้วเห็นสามเก้าเห็น
บ่ได้กลับเลย
งวดที่แล้วถือค่า
คักคัก
นะคะ
คักกันบ่
ถือคัก
ถือได้หลายได้มีโชคหลายอยู่บ่เจ๊
คักเติบอยู่ซ้ำเฮาเนาะ
ค่ะเรา
ได้ซ้ำนี่ก็ว่าคักเดี๋ยวได้เครื่องแสนเลยเนาะ
เราได้เครื่องแสน
โอ้ดีแล้วได้ได้เครื่องแสนเนาะ
อืมคันเขาบ่ขึ้นได้
โอ้
อืม
เป็นแสนเจ้าเอ้ย
ผู้ขี่ไล่บ่ถือได้เครื่องแสนก็ได้
เคย
ได้เท่าไหร่ก็ค่ะ
งวดงวดใด
งวดว่างหันน่ะ
งวดงวดที่แล้ว
งวดว่าหันได้สามเก้าตรงๆเลยเห็นกับเจ้เราเอิ้นเราไปเบิ่งอยู่
บ่
ค่ะ
ต้นไม้น่ะปู่เพิ่นให้พอดีกับมาตรงกับเลขปู่บัดเนี่ย
โอ้ดวงดีคักเนาะเรามีโชคมีลาภดีแล้ว
ค่ะ
อันเพิ่นให้ก่อนให้เห็นก่อน
อืม
เอ๊ะเห็นก่อนเนาะเจ้เนาะ
เห็นก่อนเห็นก่อน
เห็นก่อนให้อีกพุ่นน่ะ
จ้า
แมน
เพิ่นก็เลยได้ห้าหมื่น
โอ้ติ
เราเห็นตอนเช้าของวันที่สิบห้าเนาะ
ล่ะเพิ่นว่า ได้ครึ่งแสน
จ้า
เห็นก่อนเพิ่นให้แมันบ่ค่ะ
ดวงดีคือว่าน่ะ
จ้า
เห็นอยู่ต้นไม้เห็นบ่
เห็นก่อนเพิ่นให้
จ้าเพราะว่าเขามาก้าวแรกเขามาเลยก็ มายืนอยู่หันก็เลี้ยวขึ้นไปเทิงต้นไม้แล้วก็เลี้ยวเบิ่งเลี้ยวหาโชคหาลาภเพิ่นนะค่าเห็นตัวเลขเขาเคยเห็นนะ
ครับ เดี๋ยวมีโชคมีลาภนำเพิ่น
ค่ะ
จ้าก็เลยเพิ่
ติคิดว่า
เห็นอยู่ต้นทางใดค่ะ
นเลยเปิดหูเปิดตาให้เห็นอีหลี
เห็นอยู่ต้นทางใดค่ะ
ต้นไผ่ ยังบอกเพิ่นว่าต้นตะแบกเนาะแบกเงินแบกทองเด้อแบกเอาเห็นอยู่
ต้นตะแบกต้นกรุงล่ะแม่นบ่
อืมแมนแมน
ต้นตะแบกอย่างดีข่อยเว้าจั่งซี้เนาะเจ้เนาะ
ต้นตะแบก
แมนค่ะ
เออ
ภาษาไทยเขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นต้นตะแบก
ต้นตะแบก แม่นข่อยเลยว่าแบกเงินแบกทองข่อยว่า
ภาษาอีสานเขาเอิ้นต้นกรุง แม่น
เขาโป๊ะเลย
อืม
ยังบ่ได้กลับเลยเนาะ
เนาะ
ถือสถือสองตัวแม่นบ่
สาม
สองตัวเลยแม่นบ่เจ้
เก้า
สามเก้า
คักคัก
สองตัวจังๆเลยแม่นบ่
ชัดๆเลยติ
ชัดๆเลย
ตอนเห็นครั้งแรกนี่มันเห็นชัดๆเลยบ่
งวดนี้งวดงวดนี้ได้มั่นใจคิดว่าเอา
ถ้าเห็นชัดๆก็ถ่ายรูปมาก็เอิ้นเจ้แล้วมาเบิ่ง
งวดนี้เห็นอีกบ่คือเก่าบ่
เจ้มานี่รัดมาเบิ่ง
เจ้
ค่ะ
เห็นคือเก่าบ่งวดนี้คิดว่าเห็นคือเก่าบ่
งวดนี้บ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้เห็นบ่ทันได้ขอ
บ่ทัน
อ๋อ
เพิ่นก็ว่าวันพุธก็
ได้ไปเบิ่งบ่ต้นนั่น
ครับครับอืมเอา
ค่อยสิขอเพิ่น
เอาบ่ฟ้าวขอแม่นบ่ค่ะ
เอาก็ ค่อยเห็นค่อยเบิ่งเด้อให้ให้ให้รู้จักนำ
ค่ะ
วันพุธ
แหน่
เพราะว่าวันพุธก็ค่อยสิขอเพิ่นเพราะว่าปู่เพิ่นถือวันพุธก็เลยสิถือนำเพิ่นคือกันความหมายข้อยว่าเพราะว่าส่วนมากเพิ่นบวงสรวงเพิ่นเฮ็ดหยังเลี้ยงผีเลี้ยงหยังเพิ่นก็สิเลี้ยงวันพุธแม่นบ่บ้านเฮาเออบ่ฮู้นะบ้านข้อยก็เลี้ยงผีแก้บนอะไรอย่างงี้เขาจะทำวันพุธ
อ๋อ ครับครับเอารอเอารอมื้อสันวันดีก่อนเนาะ ครับ แม่นแม่นวันพุธนั่นล่ะ
วันพุธเขาเรียกวันผีกิน
วันผีกินผี
ค่ะ
เออเขาจะเฮ็ดวันพุธ
อยากวัน เฮ็ดอิหยังไว้นั่นล่ะคือว่ามื้อเพิ่นเลี้ยงผีวันพุธ
เออ ขอเพิ่นก่อนขอให้เพิ่นเปิดหูเปิดตาก่อนบ่ได้ล่วงล้ำเพิ่นขอโทษขออภัยเพิ่นก่อนพู้นล่ะเนาะ
ค่ะ
เออเฮาเฮ็ดโดยพลการเฮาก็บ่กล้าเฮ็ดเฮาบ่ได้ลบหลู่สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเด้
ครับครับ
ให้นี่ศักดิ์สิทธิ์เบิดนี่
ค่ะ
ไปหม้องใดก็ศักดิ์สิทธิ์เบิด
ในนี่มีแต่หยังเกาะอยู่ในวัดนี่มีแต่อีหยังเกาะ
ค่ะ
มีแต่
มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบิด
มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไป
ผมคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็มีแต่ ทรัพย์สมบัติ
ใช่มีแต่ทรัพย์สินทรัพย์ในดินสินในน้ำเนาะ
ทรัพย์ ค่ะ
ทรัพย์ในดินสินในน้ำ
ข้อยเข้าไปไสก็ซ้ำข้อยสิหยิบดินใส่หัวเบิดข้อยนับถือเพิ่น
ครับแม่นอยู่ดอกอืม
นับถือเบิดข้อยเข้าไปกราบปู่ข้อยก็หยิบขี้ดินใส่หัว
ถือมาแต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะเพิ่
ค่ะ
แม่นเฮ็ดจั่งซั้นเบิด
นพาเฮ็ดพาทำจั่งซั้น สิออกบ้านนอกเมืองหรือสิไป
เฮ็ดบุญอันนี้อันนี้คือบอกเคล็ดลับการ
ค้าไปขายทำมาหากินหาเที่ยวหาทำงานหาเงิน
เข้าไปหาเหยียบพื้นที่เพิ่น
เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซั้น
หมู่เจ้าคือกันไปไสมาไสพวกเจ้าก็ต้องบอกเพิ่นแม่นบ่
อืม สิบินใส่หัวเพิ่นว่าซั้น
บ่
เออแม่นอยู่ดอก
บอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเด้เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเอ้ยยับยาไทยสวยให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลานมาขอพื้นที่ทำมาหากิน
แม่น
เฮา
อืม
ครับอืม
ก็บอกเพิ่นเด้เจ้บ่แม่นเฮาบ่บอกเพิ่นเด้
ขอคารวะ
ค่ะ
ขอสำ
เฮาต้องบอก
สิไปไสมาไสเฮาไป
เดี๋ยวขอขมาคารวะเพิ่น
อืมกินข้าว
เหยียบขี้ดินหม้อ
แม่นอยู่ดอก
กินน้ำก็ให้บี้ค้ำข้าววางไว้เพิ่นเพิ่น
งใดเฮาต้องเอิ้นต้องบอกเพิ่นเนาะ
ครับแม่นอืม
เป็นวัดป่าวัดหยังซี้แฮ่งเป็นตาเฮ็ดเด้นี่
ครับ
ค้ำข้าวนี่วางไว้ตลอดเด้ข้อยมากินข้าวกินน้ำอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
อืม
ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นกินน้ำให้
แม่น
สัมภเวสีเพิ่นกินน้ำหางเที่ยเพิ่นบ่ได้อยากได้กินเพิ่นบ่
เราไปไสมาไสเราไปถูกต้องตามประเพณีเรามันก็บ่เป็นหยังเนาะ
มีหลายอย่างเนาะบ่มีญาติบ่มีญาติ แม่นอื้อเฮา
ปลอด
สำหรับ
นับถือไว้บ่เสียหาย
ปลอดภัยนำรถนำลาไปหา
สำหรับตัวเลขแนวทางเจแขกเล่ามาแบ่งปันมื้อนี้เนาะก็
หามาเที่ยวหาเงินหาทองหาโชคหาลาภคือกันล่ะแม่นบ่
แม่น
เป็นเลขฝันเนาะ
เลขฝัน
เลขฝันห้าแปดนะคะ แต่ว่าเลขมักในใจสอง
สองเก้าหก
เก้าหก
สองเก้าหก
สองหกเก้านะ
ค่ะนี่ก็คือเลข
สองหกเก้า
ตาม
เลขที่มักในใจ
มักในใจเลข
แม่นเนาะ
เลข
มักพิเศษ ส่วนเลขฝันกับห้าแปด
เนาะ
ส่วนที่ฝันก็เพิ่นก็ได้ห้าแปด
ห้าแปด
เป็น
ฝันห้า
หรือแปดห้าก็ได้
แนวทางเอาไปพิจารณาเบิ่งถ้ามัก
ตัวเลข
กลับเอา
ก็ซื้อน้ำบ่มักก็แล้วไปเนาะเว้าสู่กันฟังเนาะ
คันมักก็ เอ่อมักก็เอาไปฝันเบิ่ง
บ่ได้การันตีเด้อที่เว้ามานี่
คันบ่มักก็
บอกให้ฟังก็ขอบคุณ
แล้วไปก็บ่
จ้า
หลายๆ
เพิ่นก็บ่
เว้าให้กัน
ค่ะเจ๊
ได้ว่า
ฟังบ่ได้การันตีได้ว่าร้อย
เว้าสู่กันฟังบ่ได้กา
คัน
เปอร์เซ็นต์ล้าน
รันตี
มักน้ำค่อยเอา
เปอร์เซ็นต์
บ่ได้
เนาะ
เด้อจ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์คือเพิ่นว่า
ว่าโตมากนี่ละ
บ่บ่บ่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
โตฝันนี่ละ
ค่ะมักซื่อๆฝันซื่อๆถ้าเฮาฝันแม่นเนาะถ้าเพิ่น
เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ถ้าฝันแม่นเที่ย
ให้
ค่ะ
เป็น
ถ้าเป็นเที่
ได้ระบาย
หยังบุญ
ยบุญ
ลอตเตอรี่เจ
เที่ยมีโชคมีลาภคือว่าล่ะ
โอ
โช้ว์ถ่ายคลิป
โชว์
นี่แหละครับสำหรับแนวทางของเจแขกเราฟันได้ห้าแปดแปดห้านะครับ
อืม
แต่ว่าตัวที่เราชอบสอง
เก้าหก
สองเก้าหกนะครับ
สองเก้าหกสองหกเก้านี่นะ
ครับ
ค่ะมักน้ำเจก็จังค่อยจัด
จ้า
ครับ
ไว้หยิบไว้ลอตเตอรี่พุละใบสองใบเด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะคะ
จ้า มันมักก็เอา ไม่ชอบก็ผ่าน
ผ่าน
ค่ะ แม่นค่ะเจ๊
ค่ะ
จ้าขอบคุณค่
เฮา
ครับครับ
ะ
ผู้ทายผู้ทายอันให้เบิ่งกะ
ขอบพระคุณเจ้หลายๆนะครับเด้อครับครับสวัสดีครับ
ขอเป็นสื่อ
จ้า
สำหรับเอฟ
ให้แฟนคลับได้เบิ่งเป็น
ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมา
จ้า
ตัวเลขเป็น
ชมกะ
ถ้ามัน
พิ
แนวทาง
เป็นเนาะถ้ามันเป็นจัง
พิจารณาว่าตัวเลขของเก้เพิ่นให้มานี่สิแม่นบ่หรือบ่แม่นสิมักบ่มักกะให้เบิ่งเอาพิจารณาเอาคันบ่มักก็ผ่านคันมักก็เอาไปเล่นไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ก็บ่เป็นหยังครับขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องของเฮาครับอยู่อัน เอฟ ซี ก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณเลยละครับกับสวัสดีครับ